เฮ้ยระวังนะอาเจระวังลิงมันแกล้งอาเจอาเจอ๋อฮะอ๋อฮะรอแล้วแหละอ้วนรอแล้วแหละฮะโซลารอดเปล่าโอ้โหเกือบหรืออะไรอ่ะพวกเราตัวมันยาวเฟื่อยเลยโอ้โหปะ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 โอเคไปแล้วรอแล้วแหละอ้วนรอแล้วแหละอ๋อฮะ อ๋อฮะกินเวลาแล้ว ทางจัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้อาเจงอาเจงอาเจงฮ่าฮ่า มาเลยเย่ ก็สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่สวนสัตว์ซูมซูมพวกเรา วันนี้อ้วนพามาเที่ยวสวนสัตว์กัน จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปตะลุยสวนสัตว์กันเลยดีกว่าซูมซูม มาแล้วพวกเราเข้ามาอยู่ในสวนสัตว์กันแล้วล่ะ เย้ เราซื้อตั๋วจ่ายตั๋วกันเรียบร้อยอ่าฮะไปกันยังฮะวันนี้พวกเราเป็นอะไร แกงกล้วยบันนะนะอาจีหวัดดีเราคือแกงกล้วย ไปกันเลยดีกว่า ไปเราไปสวนสัตว์กันโซล่าอาจึง มาเลยตามฉันมาเลยล่ะอาจึงอาจึงอาจึง โอ้โหมีเป็ดด้วยอ่าฮะมีลิงอีกอาจึงอ่าหวัดดีเจ้าลิงอ่าฮะเจ้าลิงนอนเลยอ่าฮะมีฮิปโปโปด้วยอ่าฮะมีเต่าอ่าฮะ ยังไม่ทันเข้าสวนสัตว์เลย แค่ข้างหน้านี่ก็เจอไป4ตัวแล้ว5ตัวแล้วอาเจเซ็ตไปอ่าฮะนี่อะไรแฮมเบอร์กี้อ่าฮะนี่มันกล้วยเหมือนฉันเลยฮัลโหล banana อาดากาดาฮัลโหลฮัลโหลมอเตอร์อาเจงอาเจง เพลงอะไรเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยระวังนะอาเจระวังลิงมันแกล้งอาเจอาเจอ๋อฮะอ๋อฮะรอแล้วแหละอ้วนรอแล้วแหละฮะโซลารอดเปล่าโอ้โหเกือบอาเจอ๋อระวังลิงนะพวกเราถ้ามาตรงนี้ มันจะมีลิงปากกล้วยแกล้งเราอาเจงไปอาเจอ่าฮะมาเร็วเร็วเร็วอาเจงอาเจง วันมาแล้วครับ แกงกล้วย วันนี้เราเป็นแกงกล้วยกันพวกเรา เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมันเหมือนยางล้อรถป่ะไม่รู้เหมือนกันนะไปละช่างมันเถอะตอนนี้อาเจกอ๋อฮะ หลังเต่าเลยพวกเราอ้า โอ้โห โอเครอดแล้วแหละอ๋อต่อไปเป็นอะไรอ๋อฮะ อ๋อตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อฮะช้างนี่นะ อ๋อฮะไปละ ระวังช้างพ่นน้ำนะอาเจไปละรอแล้วแหละอ้วนรอแล้วแหละอาเจ อ๋อฮะเกือบอาเจช้างจัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้อาเจงอาเจงอาเจงฮ่าฮ่า มาเลยเย่โอ้โห สวนสัตว์สวนสัตว์ซูมซูมวันนี้เราอยู่สวนสัตว์ซูมซูมกันอาเจง เสร็จปล่อยเช็คปล่อย เฮ้ยนี่มันฮิปโปโปนี่นะไปแล้ว เจฮิปโปโปโปเตมัสอะไรอาเจหวัดดีฮิปโปโปดูมันอ้าปากเดี๋ยวว้า ฮ่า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 ฉันไม่เคยแปรงฟันเลยแหละอาเจ โอเคอ่าฮะนี่อะไรเนี่ยอ๋ออ่าฮะ มีงูด้วยพวกเราโอ้โหงูปล่อยแบบนี้อ่าฮะฉกคนตายเลยแหละอย่างนี้อาเจ ฮัลโหลหวัดดีเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่านั่นตัวอะไรอ่ะโอ้โห งูหรืออะไรอ่ะพวกเราตัวมันยาวเฟื่อยเลยโอ้โห ปะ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 อาเจตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอ่าฮะตอนนี้เราอยู่พิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ยปลาเหรออาเจ มาเร็วอาเจโซลิแล้วปะอาเจโอเคอาจึงอาจึงฮ่าฮะพิพิธภัณฑ์ปลาแล้วตอนนี้อาเจอ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห ฟองอากาศเต็มเลยอาเจไปเนี่ยอ่าฮะปานิโมเฮ้ยอาจึงไปไปไปอ๋อโซล่าเป็นไรเตือนฮัลโหล checkpoint ก่อน checkpoint อาเจอ่าฮะมีปลานิโมด้วยอาเจมาโซล่าไปอาเจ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 โอเคแหละ อ่าฮะสวนสัตว์สวนสัตว์สวนสัตว์อาเจงอาเจงทางนี้ อาเจอ๋อ ทางไหนก็ได้ฮัลโหล แค่ระวังไอ้น้ำหรือเครื่องพ่นน้ำนั่นเองอาเจฮะให้มันหายไปก่อน โอเคไปแล้วรอแล้วแหละอ้วนรอแล้วแหละอ๋อ อ๋อ กินเวลาแล้ว มารอบนี้แหละโอ้โห แม่ทำฉันเสียเวลาอาเจเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยอาเจ แก๊งกล้วยมาแล้วไปแล้ว เหมือนแก๊งกล้วยจะขาดสมาชิกไปหนึ่งคนนะเหมือนสมาชิกจะไม่อยู่หนึ่งคนไม่สบายน้ำร้อนลวกผิวหนังอักเสบอาเจ เป็นน้องอาเจ คนละเรื่องละไปไปไป checkpoint ไปแล้วอาเจงอาเจงอาเจงอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเควนรอแล้วแหละปะอาเจ เฮ้ยพวกเราตอนนี้เราออกมาแล้วอ่ะอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลว่าไงอ๋อฮะบอกดมจักรแลฉันไหมอาเจฉันจะให้ดมรอดูได้เลยอาเจ อ๋อฮะไม่ไหวนะเนี่ยเราฮัลโหล มันบอกให้เราเข้าไปในตัวนี้พวกเราอ๋อเห็นไงมันให้ดมจักรแลแล้วอาเจไปดีกว่าเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะเหมือนงูเลยนะพวกเราปะ อาเจเข้าปากงูไปเลยแหละอ้าวโอ้โหง่ายจังวะแจกไปแจกไปอาเจ ไปโอ้โหมีคนด้วยพวกเราอาเจโอ้โห หนูมีหนูด้วยหนูโสโครกอาเจ อ้า โอ้โหคิดว่าตายแล้วฮัลโหลไอ้อ้วนร้องก่อนแหละไปละอาเจมาละอาเจอาหาอาหาอาหาเสียงร้องนี่เป็นเอกลักษณ์เลยอ้า อาเจไปไปไปป้าบ ป้าบ ป้าบ ป้าบนี่อะไรเนี่ยไข่เหรอไข่ไก่หรือเปล่าพวกเราน่าใช่นะเหมือนไข่ไก่แล้วแหละอาเจนี่มันกระดูกหมานี่นะอาเจ อาเจงฮะไปอย่างเดียวแหละไปอย่างเดียวแหละเร็ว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 อาเจงฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อสวนสัตว์อ่า สวนสัตว์อ่าฮะสวนสัตว์อาเจโอเคอ่าฮะสนุกมากเลยสวนสัตว์อ่าฮะซูมซูมอาเจ มาแล้วพวกเราไปกันยังอาเจโอ้โหนี่อะไรอ่ะไอ้ด่านก่อสร้าง โอ้โห มีลื่นก่อสร้างด้วยพวกเราอาเจ ไม่ไหวเนี่ยฮัลโหลเอาไหมรอวันด้วยฮัลโหลวันมาละไปละอาเจโอ้โหโอ้ no no อ่าฮะอ่าฮะอาเจอาเจเจมาแล้วมาแล้วแหละมาแล้วแหละอ่าฮะวิ่ง speed แล้วแหละอันนี้เหมือนยางล้อรถเลยนะน่าใช่นะพวกเราโอเคเฮ้ยเส้นช้าล่ะพวกเราเย้ อ่าฮะ เช็คไปอาเจงอาเจง ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้ ชายเย็นหนูหิวเหรอลูก หืม ชายเย็นหิวเหรอ ฮะ ชายเย็นหิวเหรอ หิวเหรอ หืมชายเย็นหิวเหรอ กินใหญ่เลยกินดิอร่อยไหม อร่อยไหม มันหมั่นเคี้ยวหรือเปล่าอ๋ออร่อยสัตว์ใหญ่อ๋อ สาหร่ายซิลิเกะยังไม่พอสัตว์ต้นไม้ต่อ อ๋อเหรอนี่ไม่ใช่สาหร่ายนะชายเย็น อร่อยไหมล่ะ หิวข้าเกิดมาเพื่อกินวัชพืช